สยามสตอรี่ เรื่องเล่าสยองขวัญ วันนี้ จะพาคุณไปหลอนกับเราในเรื่อง ศาลเพียงตาใต้ต้นไทร ในสมัยอยุธยาอันรุ่งเรือง ณหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่โอบล้อมด้วยป่าไม้เขียวขจี ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่ายพึ่งพาอาศัยธรรมชาติและสายน้ำเป็นหลัก เขาว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านทุกคนต่างเคารพยำเกรงยิ่งกว่าสิ่งใด คือศาลเพียงตาเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ริมป่าช้า เสียงร่ำลือถึงอาถรรพ์และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลแห่งนี้ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น ไม่มีใครกล้าลบหลู่หรือแม้แต่เดินผ่านในยามวิกาล แต่ในหมู่บ้านแห่งนี้มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าไอ้คง เขามีรูปร่างกำยำแข็งแรงใบหน้าคมเข้มบ่งบอกถึงความเดือดรั้นและไม่เกรงกลัวสิ่งใด ไอ้คงไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดาเขาถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเรื่องเหลวไหลที่คนอ่อนแอสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเอง บ่อยครั้งที่เขาพูดจาดูหมิ่นศาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่แยแส ทำให้แม่นวลหญิงสาวผู้เป็นที่รักของเขาต้องคอยห้ามปรามอยู่เสมอ พี่คงอย่าได้ลบหลู่เลยเจ้าค่ะ ชาวบ้านเขากลัวกันนักหนาต้นไทรต้นนั้นมีอาถรรพ์นะเจ้าค่ะ ไอ้คงหัวเราะคือคือ หืม ผีสางเทวดาอะไรกันเรื่องเหลวไหลทั้งเพเขาไม่เคยเห็นสักหน่อย เขากล่าวอย่างไม่แยแส ถ้ามันมีจริงอ่ะก็ออกมาให้ข้าเห็นสิ
คำพูดของไอ้คงทำให้แม่นวลถอนหายใจด้วยความหนักใจ เธอรู้ดีว่าความทิฐิของชายหนุ่มนั้นยากเกินกว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ หลวงพ่อบุญ พระสงฆ์ผู้ทรงศีลและเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน ได้ยินเรื่องราวของไอ้คง ท่านจึงเรียกเขามาตักเตือนด้วยน้ำเสียงเมตตา โยมคง การไม่เชื่อนั้นไม่ผิด แต่การลบหลู่ดูหมิ่นนั้นเป็นบาปหนัก อาจนำภัยมาสู่ตัวได้นะโยม แต่ไอ้คงก็ยังคงยืนกรานในความคิดของตน กระผมไม่เคยทำร้ายใครหลวงพ่อ จะมีภัยอันใดมาถึงตัวกระผมได้เล่า มึนเมา เขาเดินโซซัดโซเซกลับบ้าน และเมื่อเดินผ่านศาลเพียงตาใต้ต้นไทรใหญ่ ความคึกคะนองและความทิฐิก็เข้าครอบงำเขา เขาตัดสินใจท้าทายสิ่งลี้ลับ โดยการปลดเปลื้องกางเกงและปัสสาวะรดศาลเพียงตาอย่างจงใจ โดยไม่สนใจเสียงห้ามปรามของแม่นวลที่วิ่งตามมาไม่ทัน หลังจากคืนนั้น ชีวิตของไอ้คงก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อตัวเองในยามวิกาล เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู เขาเห็นเงาตะคลุมคุ้มตามหลอกหลอนอยู่ทุกหนแห่ง ไม่ว่าจะเป็นในความมืดมิดของยามค่ำคืน หรือแม้แต่ในยามกลางวันที่แสงแดดจ้า และที่เลวร้ายที่สุด คือฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนทุกคืน เขาฝันเห็นผู้หญิงผมยาว ใบหน้าบิดเบี้ยวดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาที่เขาด้วยความอาฆาตแค้น โหลุก ใบหน้าซีดเซียว เขาหวาดผวาตลอดเวลาและเริ่มพูดจาเพ้อเจ้อ มัน มันตามข้ามา เสียงมันเรียกชื่อข้า หน้ามันเละ เละไปหมด เขากล่าวด้วยความหวาดกลัวจนตัวสั่น แม่นวลพยายามดูแลเขาอย่างใกล้ชิด และพาไปหาหลวงพ่อบุญที่วัด หลวงพ่อบุญมองไอ้คงด้วยแววตาเศร้าสร้อย ท่านรู้ในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น โยมคง เจ้าถูกผีตายโหงที่สิงสถิตในศาลเพียงตาตามลังควานแล้ว เพราะเจ้าไปลบหลู่มัน ทางเดียวที่จะรอด คือเจ้าต้องไปขอขมามัน และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณนั้นไปสู่สุคติ แต่ความทิฏฐิของไอ้คงยังคงมีอยู่ เขาปฏิเสธที่จะขอขมา กระผมไม่เชื่อเรื่องผีสางหรอกหลวงพ่อ มันเป็นเพียงความอ่อนแอของจิตใจ คืนนั้นเอง ขณะที่ไอ้คงนอนหลับด้วยความอ่อนเพลีย ผีตายโหงก็ปรากฏกายขึ้นข้างเตียง มันเป็นร่างหญิงสาวผมยาว ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาโบลึก และมีรอยยิ้มอันน่าขนลุก มันค่อยๆยื่นมือที่เย็นเฉียบและแข็งทื่อมา บีบคอไอ้คง
ไอ้คงสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดและหายใจไม่ออก เขาพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็ไม่สามารถขยับตัวได้ แม่นวลที่นอนอยู่ข้างๆ ตื่นขึ้นมาเห็นเหตุการณ์พอดี เธอตกใจสุดขีด พี่คง อย่าทำอะไรพี่คงนะ ปล่อยพี่คงไปเถอะ เธอร้องขอด้วยความตกใจ และพยายามจะเข้าช่วย แต่ก็ถูกผีผลักกระเด็นไปชนฝาผนังอย่างแรง ในจังหวะวิกฤตนั่นเอง ประตูเรือนก็เปิดออก หลวงพ่อบุญปรากฏกายขึ้นพร้อมกับสายสิญจน์ในมือ ท่านเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงไม่รอช้า ท่านร่ายมนต์คาถาด้วยเสียงอันดังเล่นหนักแน่น อิติปิโสภควา สัมมาอรหัง จงไปสู่สุคติเถิดวิญญาณ ผีตายโหงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด มันพยายามต่อสู้กับหลวงพ่อบุญอย่างดุเดือด แต่ด้วยพลังแห่งศีลและธรรม หลวงพ่อบุญก็สามารถขับไล่ผีตายโหงไปได้ในที่สุด ร่างของมันสลายหายไปในความมืดมิด ทิ้งไว้เพียงไอเย็นเยือกที่ยังคงอบอวลอยู่ในห้อง ไอ้คงรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด แต่เขาก็อยู่ในสภาพที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ร่างกายอ่อนแรง ใบหน้าซีดเผือด และดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อฟื้นคืนสติ เขาก็สำนึกผิดในสิ่งที่ตนได้ทำลงไป เขาคลานไปที่ศาลเพียงตาใต้ต้นไทรใหญ่ และก้มลงกราบด้วยความสำนึกผิด ข้า ข้าผิดไปแล้ว ข้าขอขมา ขอขมาเจ้าของศาล ได้โปรดอโหสิกรรมให้ข้าด้วยเถิด หลังจากเหตุการณ์นั้น ไอ้คงกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่เขากลายเป็นคนใหม่ เขาเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ และสิ่งลี้ลับอย่างสุดใจ ไม่เคยพูดจาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเลย และคอยดูแลศาลเพียงตาใต้ต้นไทรใหญ่อย่างดีเยี่ยม เรื่องราวของไอ้คงกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไม่ลบหลู่สิ่งที่ไม่เห็น เพราะบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจมีอำนาจเหนือกว่าที่เราคิด และการกระทำใดๆที่ไม่เคารพยำเกรง อาจนำมาซึ่งภัยพิบัติที่คาดไม่ถึง